ครับนี่ครับเราก็ได้มาขออนุญาตกับหลวงพ่อนะครับ ที่จะทำคลิปวิดีโอ ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้นะครับ ก็จะมีที่ถวายภัตตาหารเพลทานเช้าก่อนนะครับ เนี่ยหลวงพ่อก็สนใจเครื่องรางของขลังอาจารย์ต้นนะครับ เนี่ย นี่ครับ หลวงพ่อสนใจ วัตถุมงคลของอาจารย์ต้นนะครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ วันนี้ก็จะมีการถวายภัตตาหารเช้านะครับ รับศีลนะครับ
ขณะนี้พระคุณเจ้าได้ลงสู่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ตั้งใจบูชาพระกราบพระสมาทานศีลพร้อมกันเลยนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเชิญท่านสมาทานศีลพระพร้อมกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสเรนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสเรนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสเรนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะโสคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ติสัทธาเทวมนุสสานัง โทภะคะวะติสวาคาโต สันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง โภวินโยเอติโรปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆยติตังยันตาริบริสยุคานิอันตะ พลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอนายโยมาโหนายโยทักขินายโย ยะดีกรณิโยอนุตตรังปุญญา ตังโลกาสัง อาหุงสหัสสมบินิมิตาสา พลังโอทิตาโครันตเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวสุเตชยมังคลานิ มาวิโยนติตาสัมภราติงโครัมปนารวกมาคมทานทยาขังขันติ นวิธินาจินตวามุนินโทตันเตชะสาภวสุ ชยมังคลานิ พระชวรังอธิมันตโพตังทาวาคิจากรรมสเนวสุทาน เมตตัมโพเสกวิธินาทินตวามุนินโทตันเต ชะสา ชยมังคลานิ กมติหัสสุทารนันตังทาวันติโยชนะปะทังโคริมา นิสังคตมโนจินตวามุนินโทตันเตชะสาภวสุ ชยมังคลานิ นาคันธมุตลังอิวะคาปินิยาเจนจายโทขวจนัง ยามาเชสันเตนะโสมวิธินา ตันเตชะสาภวสุเตชยมังคลานิ ยามติสันจันตวาดาเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง จาภูตังปัญญาปฏิปชริโตจินตวามุนินโทตันเตภวสุเตชยมังคลานิ โทปนันดาโพจังคังวิพุทธังมหิทิง ละพุชเคนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวสุเตชยมังคลานิ ทิพุชเคนะสุทันตหัตตังพระมังวิสุทธิชุติเมติมังกาพิธานัง ทะเคนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวสุ ชยมังคลานิ คาราอันตคาทายโยวาจโนตินาทิเนสรเตมตันที นะเนขวิวิธานิโจปันตวานิโมขังสุขัง ยานโรสปัญโย มหากาลุนิโก มปานินางโบเรนตวาบาลมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุนตมัง นาสัจวัตเชนะโหตุเตชยมังคลัง โพธิยาโมเรสกยานังนันดิวันทโนเอ วัง วิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลัง สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก พุทธานังอาคัมปันโตปะโมสติสุนาคาตัง พลังโสภาปาตังโสโหยิทังโสกโน โตจะสุเยขังธรรมจาริสุปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเต ทินาปทักขินานิกัตตวานรบันตเท ปทักขิเนภวตุ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัม อานุภาเวนะสัทธาโสนที ตุเตภวตุสัพพมังคารัง ตุสัพพเทวตาสัม นุภาเวนะสัทธาโสนที ตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ วตาสัม ทาโน ภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
ได้ถวายทาน ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะเวชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ต่อไปถวายทานนะครับอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวาลานิ ภิกขุสังกัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย วงญาติทั้งหลาย ท่านจงได้รับ ส่วนกุศล ผลทานส่วนนี้ โดยทั่วหน้ากัน ทุกทุกท่านทุกคนเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆชานาโตขอพระ อยู่สงฆ์
รับ
เดี๋ยวดูต่อ
ครับนี่ก็เป็นการถวายภัตตาหารเพลแก่ภิกษุสามเณรนะครับ ครับ ส่วนเณรน้อยนี่ก็บวชได้เก้าวันแล้วครับนี่ก็เก่งมากครับ ครับ
อิมังโสภะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนังโภชคังวรังโพธัสสะโปเชมะ เสสังมังคลายาจามะ หันธรรมยังตังคณิกปัจเวคณะปาทังปนามาเส นิโสวินาปาทังปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทายนามันตนายนาวิปุตนายะ ยาวะเทวะอิมาสกายาสติติยา ยาวิยิงโสปรติยาพระมจริยานุกหายะเอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนัง ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาตุวิหารโรจาติ